เอาพี่น้องเบิ้งลวดลายการฟ้อนลีลาลำเพลินของหมอ
โอ้ ย
ฮะ
เอาฟ้อนเอาแตะมือขึ้นเจ้าไปเจ้า เขากับข่อยนี่จ้างค่าโตซ้ำกัน
เออ
น้องบูธจักรพันธ์ลำเพลินมือขึ้นดีบ่ดีนี่จักให้เจ้าหลายซ้ำข่อยซ้ำบ่
เออ
เจ้าเป็นอย่างคือเต็มที่แท้เห็นเขาเป็นเบาซ้ำน้อย รุ่นใหม่นี่มักเขาหลายเฮ็ดน้ำเขาหลาย
เอามาไว้ซะก่อน
บัดข่อยนี่มันของตายเจ้าคิดว่าสิเฮ็ดกับข่อยจังไดก็ได้ติ
อืม
พ่อใหญ่เจ้าอย่าเครียดหลาย
โอ้
เอาคือเอิ้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่คือแต่
เอ้าผัวกับเมียเนาะบอกได้เลยตัว
อย่าเฮ็ดให้ข่อยเครียดเด้อกันข่อยเครียดนี่ เป็ดกับไก่แถวนี้บ่ยั้งเด้
โอ้ยเครียดเนี่ยนะ
สิต้มสู้ลูกน้องกินเตี๋ยวหัวหน้า
สิ
จ้า
บ่อ้ายสิกินเอง เอาโชว์ลวดลายการฟ้อนข่อยสิเป็นผู้พากย์ พี่น้องครับ หมอลำนั่นก็คือศิลปะ ศิลปะอยู่คู่กับศิลปิน เมื่อนี้นำพาพี่น้องมาพบกับพระเอกเก่า คณะสาวน้อยซุปเปอร์เฮง พระเอกคนนี้เคยมีชื่อเสียงฝากผลงานมาแล้ว ตอนนี้ ได้ฉายาเปียเป็นศิลปินนาฏศิลป์ คุณพ่อท่องใบท่องเป่า
โอ้ยเก้าพอด
ท่าแรก เป็นท่ามาตรฐานของหมอลำ คือปีก สไลด์ไปหาผู้สาว ทางฝั่งซ้ายเวที เอาไปฝั่งซ้ายไปเรื่อยๆพอ แนมเบิงผู้สาวผู้ใดผู้งาม โดยเฉพาะสาวแม่ห้างแม่ไม้ เฮ็ดตาหวานๆใส่ ไหวพร้อมไหวพร้อมคดีผู้สาวเขาจังมัก เอามาทางขวา โอ้ ลีลาการฟ้อนยังมาตรฐานคือเก่า ทั้งโขบซองเบิง ทางนี้ ผู้สาวใส่เสียในมาฟังลำบ่นอ
ว้าย
เอาบ่แม่นหยังดอกเป็นห่วง ย่านมันโยด ท่าแรก ท่าแห้งตากปีก อ้าวแห้ง พญาเขาเอิ้นว่าพญาอินทรี กำลังสิเซิน หาเหยื่อ อินทรีนี่หมายถึงว่า เจ้าเวหา เอาบิน บินสูงก็ได้ บินขึ้นฟ้าก็ได้ บินลงน้ำก็ได้นี่คือ พญาอินทรี เอาบิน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 ขึ้นถึงฟ้า